ไอ้นี่ก็กลัวมันก็กลัวไอ้นี่ก็กลัวไอ้นี่นอนไม่หลับ
สีสันความสนุกสนานกลับคืนสู่บ้านบิ๊กบราเธอร์อีกครั้ง
แล้วมันก็แอบมาดูว่าอะไรเอาอะไรมาซ่อนอีกอะไรแต่มันไม่รู้ว่าอะไรก็เสร็จ
เมื่อสมาชิกทั้ง 11 คนเริ่มรู้สึกผ่อนคลายจากการเผชิญการฝึกอย่างหนักมาตลอด
มา บู มากินกับบู
จนดูหลายคนอาจลืมไปว่ายังมีเพื่อนสมาชิกถึง 5 คนที่ถูกเสนอชื่อให้ออกจากบ้านหลังนี้ไป
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เมื่อกี้ที่ไอ้บูมูลค่าชื่อมัน
พระรามเก้าหรืออะไรพระรามเก้าอะไรแถวเนี้ย แถวนั้นอ่ะเขาก็จะไปเที่ยวกับเพื่อนนัดกับเพื่อนไป10 กว่าคนมั้ง
ถ้าเป็นคนออกก็อยากจะบอกว่าที่นี่ บ้านบิ๊กบราเธอร์นี้ได้ให้อะไรหลาย ๆ อย่างประสบการณ์ของเบิร์ธเดย์แล้วก็ความยอมรับที่เบิร์ธเดย์ได้รับเลยจริง ๆ ก็คือเราได้โอกาสเราได้ความยอมรับ เราได้ความสนุก เราได้ความ เหน็ดเหนื่อย เราได้ความเสียใจอะไรจากที่นี่เยอะ เราก็อยากจะบอกว่ายังไงซาเบิร์ธเดย์เป็นคนที่ ส่วนมากแล้วจะไม่ลืมอะไรที่มันฝังใจอย่างนี้ รับรองว่าเบิร์ธเดย์ไม่ลืมแน่
ปุ๋ยว่าตัวเองเป็นคนที่น่าเบื่อนะ และเป็นคนที่แตกต่างจากน้องๆเนื่องจาก ความคิดด้วยมั้งแล้วก็ เรื่องการเรื่องงานด้วยมั้งปุ๋ยทำให้ปุ๋ยต่าง เรามีวิธีวางตัวที่แตกต่างจากคนอื่น แต่ว่าเขาบอกว่า ถ้าออกไปไม่ได้เจอกันหรือว่าเจอกันแม้ว่าจะผ่านไปกี่เดือนกี่ปี และ ผ่านไปนานแค่ไหน ถ้ามาหาปุ๋ยถ้ายกโทรศัพท์มาหาปุ๋ยหรือว่าถ้าเจอกัน ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยอย่างนี้ ปุ๋ยก็จะเหมือนเดิม
เป้าหมายที่อยากจะเข้ามาของนกก็คือสลัดทุกอย่างทิ้งไว้ที่นอกบ้าน แล้วเอาตัวนกที่เป็นตัวนกจริงๆ โดยที่ไม่ได้มีบทบาทอะไรเกี่ยวกับข้างนอกเลย เข้ามาข้างในนี้ อาจจะมีที่ว่ามันรุนแรงไปบ้าง มันดู เลวร้ายไปบ้าง ก็จะต้องฝากขอโทษทุกๆคนไปด้วยอะค่ะ แต่ณวันนี้ถ้านกได้ออกไป ในสังคมนะคะ นกก็จะหันกลับมามองอีกครั้ง คงจะกลับมาดู กับทุกๆอย่างแล้วก็ ปรับปรุงแก้ไข แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตในอนาคตของนก บางทีบ้านหลังนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตของนก
ออกไป ก็ดีอยู่ในบ้านก็ได้ค่ะ คือว่า ติ๊กคิดว่าการที่อยู่ในบ้านก็ดีไปอย่างนึงคือว่าเราก็ได้ทำกิจกรรมแล้วก็อยู่กับเพื่อนๆแต่การที่จะออกไปติ๊กมีความรู้สึกว่า ถ้าติ๊กได้ออกไปติ๊กก็จะใช้ชีวิต ตามที่ เหมือนแบบว่า บ้านหลังเนี้ยพอเดินก้าวออกไปเสร็จเนี่ยเหมือนแบบว่า เราเดินออกจากประตูที่แบบเป็นโลกของความจริงแล้ว
ณตอนนี้นะคะรู้สึกกังวลพอสมควรนะคะว่า ตัวเอง จะเป็นผู้ต้องออกต้องได้ออกจากบ้านนะคะถึงแม้นุ้ยอาจจะเสียใจที่นุ้ยต้องจากเพื่อนๆไปอันนี้เสียใจอยู่แล้วแต่นุ้ยถือว่าประสบการณ์ตรงนี้นุ้ยไม่เสียใจเลยเพราะว่านุ้ยไม่เสียใจเลยที่นุ้ยได้มาอยู่บ้านหลังเนี้ยแค่1 เดือนเนี่ยนุ้ยถือว่า1 เดือนเนี่ยได้ให้แบบ ให้ได้มากกว่าเงินอ่ะ แบบหาซื้อไม่ได้ด้วยตีเป็นราคาไม่ได้ด้วย ตรงนี้สุดยอดแล้วค่ะ
ทั้งปุ๋ย นก เบิร์ธเดย์ ติ๊ก และนุ้ย จะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่ค่ำคืนนี้คือค่ำคืนสุดท้ายของเขาในบ้านบิ๊กบราเธอร์ก่อนที่ในวันพรุ่งนี้จะต้องเก็บกระเป๋าเดินออกจากบ้านหลังนี้ สนับสนุนโดย Mazda บริษัทฟินันซ่าประกันชีวิตจำกัด
นับจากนี้เป็นเวลา 24 ชั่วโมง พวกคุณต้องเปลี่ยนแปลงตนเอง เป็นอีกคนหนึ่ง
น่ารำคาญ
แล้วมันคานมันลำยากนะป๋า อย่าว่าฉันหรอกเป๊ะ
พี่หวานทำไงถ้ากลัวพี่หวาน
เห็นข้าวแล้วถอนหายใจเลยครับ
มันไส้เจ็บ
เล่นเกมชีวิตของจริงใช่นิยาย
เลือกปุ๋ยอยู่ต่อพิมพ์ BB1 เลือกนกอยู่ต่อพิมพ์ BB2 เลือกเบิร์ธเดย์อยู่ต่อพิมพ์ BB3 เลือกติ๊กอยู่ต่อพิมพ์ BB4 เลือกนุ้ยอยู่ต่อพิมพ์ BB5 ส่ง SMS มาที่หมายเลข 4838383 หรือโทร 1900 190026 หรือ www.buddybb.net/bigbrother/ เริ่มโหวตได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคมนี้